สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดี FC ลุงพลด้วยนะครับเนาะ
สวัสดีลุงไหนก็
ลุงพลครับลุงพลป้าแตนนะครับ วันนี้ครับจะมาแถลงข่าวครับแถลงข่าวแถลงข่าวเกี่ยวกับอ่าคดีของลุงพลออกหมายจับนะครับเนาะซึ่งตอนนี้ก็เป็นกระแสในโลกโซเชียลมากมายเสียเหลือเกิน ตอนแรกว่าจะปล่อยมื้อนี้ครับ18นาฬิกานะครับเพลงสักกลินมาขำเปียกนะครับเนาะขอบใจหลายเด้อนะครับ สรุปแล้วครับเลื่อนสักวันครับพี่น้องครับป่องไฟสุภูสุขคนครับสู่กระแสเพิ่นมาไว้ครับ
สู่สู่กระแสลุงพลมาได้
อ่าลุงพลไม่แห้งไรกันเลยต้องยอมถอยนะครับ เพราะว่าปล่อยไปก็อาจจะไม่มีคนเขาไปฟังครับตอนนี้ ขนาดอันได้ก็อัน
งบประมาณ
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 ปีหก
ปีหกห้า
ของพญตู้ข้างบ้านมันก็ยังบ่มีใครสนใจอยู่ครับ
ห้า อืมเนาะ
อันนี้ลุงพลว่ามัน
เขาบอกโควิดนี่นี้ ไม่เห็นฉันเลื่อนหาใน Facebook ไม่เจอเลย
เศร้าย่านนะครับ ตอนนี้ลุงพลอามาลำหนึ่งเขาก็ต้องหลีกทางให้เพิ่นนะครับเนาะให้ลุงพลเพิ่น
ทำงานก่อน
โหลดและทำงานก็สองสามมื้อกันครับเพิ่นจังสิปล่อย
ให้ลุงพล
อืม
อ่าในมื้อนะจังสิมาแจ้งอีกทีหนึงนะครับเนาะ
อือหือ
อืมเพลงขอบใจเด้อ
ครับผมขอบใจหลายเด้อ
ขอบใจหลายเด้อ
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 ไอ้เจ้านี่ก็บอกว่ากันขอบใจเด้อกันนะ
มันจำไงเด้
ขอบใจเด้อเพลงเขา
ก็นั่นแหละครับให้ลุงพลเพิ่นไปซะก่อนจังสิได้ปล่อยครับ ตอนนี้เพิ่นไม่ว่ารายการอะไรสดอะไรคือเช็ดเพิ่นเบิด
อืม
เลื่อนไปใช้ Facebook YouTube ก็คือนะครับหนึ่งในแมลง Facebook ก็เลื่อนไปใส่ก็เต็มอยู่
มีแต่ลุงพล
มีแต่ลุงพลนะครับเนาะเพิ่นก็
คลิปนี้ก็ต้องใส่หน้าลุงพลกับแฮชแท็กลุงพลด้วยนะ
อาจจะเปลี่ยนอยากได้เปลี่ยนชื่อใหม่อยู่ครับ ขอบใจได้เด้อลุงพล
ลุงพล
ติดแฮชแท็กลุงพลป้าแตนพร้อมอะอาศัยเพิ่นไปนำตัวให้เพิ่นมานะ
อาศัยกระแส
เออ
ขอบใจลุงพลกับป้าแตน
แม่นครับ
เอาคือไม่จริง ๆ เราก็มีสิทธินะ เพราะว่าเราตามข่าวลุงพลป้าแตนมาเป็นปีเหมือนกันเนี่ย
ว้ายตามเลยเนาะ
ก็ตามเหมือนกันเดี๋ยวนี้ก็ตามเหมือนกันเนี่ย
ไม่ชอบก็ ตามแต่เมื่อคืน5ทุ่มเริ่มแถลงข่าวเมื่อคืน5ทุ่มก็นำเลยหาคลิปเฮาหยังกันพนันพันเปิด
อืม
บ่ได้อยู่ได้เซาบ่อยู่ได้นอน
เน็ต ผมก็ได้เที่ยงคืนเนาะไปพ้อคลิปเก่าๆตั้งแต่เพิ่น อั่นป้าแตนลุงพลเพิ่นมากราบไหว้ปู่ย่า
แต่เรายังอยาก แต่เรายังอยากเบิ่งเนาะปืนเราก็อยากเบิ่งลุงพลสรุปก็
ขอ
เลื่อนนะครับเนาะ
ขออนุญาตเลื่อน
เลื่อนขออนุญาตเลื่อนไปก่อน
เลื่อนไปก่อนนะ
แล้วก็ขอโทษ FC หลายๆครับพี่น้องป้องปาย <laughs> สู่เพิ่นมาไว้ครับ มันมาแฮงแต่เราก็อยากเบิ่งนี่ล่ะอืมขนาดลุงตู่ยังบ่ได้ถามหาเลยคุมื้อนี้ถามหาแต่ลุงพล
ลุงพลลุงพลไปอยู่ไสลุงพลหนีไปไสลุงพลออกหนีออกจากบ้าน
เออ คือ
หายตัวออกจากบ้าน
อ๋อ นี่เป็นไทม์ไลน์เนาะ
ครับ
ทำลายทำลาย
ล่าสุดเขามอบตัวแล้วนะ
ครับ
มอบตัวแล้ว ไปเบิ่งให้เด้อครับมอบตัวแล้วครับ
อืม
อืม
เฝ้าเฝ้าตามเฝ้าเฝ้าจับเฝ้าเฝ้าให้เรียบร้อยจะได้จะจะได้ปล่อยเพลงขอบใจหลายเด้อนะคะนะ
ครับผมแต่ว่าถ้า ไอ้ถูกจับแล้วศาลให้ประกันตัวน่ะบันเทิงเลยครับยาวครับอีก
ย่านอยู่ฉันคิด
ยังมันยังไม่ถึงที่สุดเด้เออลุงพลยังเป็นผู้ต้องหาอยู่จะสู้คดีได้อยู่
อืม
ยังสู้คดีคือยังไม่ถูกจับเต็มร้อย คิดว่า ตามแนวทางนักสืบนะครับ
อ่า
น่าจะได้ประกันตัวมาสู้คดีเนาะ
อืม
คิดว่าจะซื้อหรือว่า
แต่ที่จริงก็อยากปล่อยอยู่นะเพลงอะ เพราะว่าเราก็ได้เว้าแล้วนะคะ แต่ว่าก็ ก็อยากให้มีคนเบิ่งนะ ที่จริงเพลงมันดีอยู่เดะ music music ดีมากนะคะ
ยังไง FC มาเบิ่งนะครับ แต่ทุกคนก็น่าจะจ้องไปทั้งลุงพลนะครับเนาะ
แม่น
เออใหญ่โหเด้อมาซุ่มซูแอบโอนเงินไปให้ลุงพลนะโอนบ่เยอะโอนบ่จักบาทนะเบิ่งอยู่นี่โอนโอนบ่จักบาทบ่สู่ฟังเบิ่งโอนแท้ๆก็ว่านี่นี่นี่ต้องมีโอนแท้ๆอืม
อยู่ อืม แม่นอยู่
อืม
สิงโอนไว
แม่น
สิงโอนไว
นะนี่ครับคลิปสั้นๆแถลงการณ์แล้วเว่าฝาก
ครับผม
ผลงาน
ก็
ไว้เมื่อใดเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงเนาะ
ครับปล่อยวันไหนก็จะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าตอนนี้ก็ให้ข่าวลุงพลนะครับกับป้าแตนเพิ่นทำงานไปก่อนนะครับ
อืม อืม
ของซักกะลินน่าจะเร็วๆนี้นะครับ
คนกับบ่เป็นตะเบิงอยู่แล้วครับแฮงลุงพลมาขายแฮงแล้วเลย
ยังบ่มีกระแสอยู่แล้วว่าติ
ครับ ก็ก็อย่าอย่าสิฟ้าวอันนี้นะครับอย่าจื่อจื่อให้จื่อให้จำไว้ซะก่อนนะครับอย่าฟ้า
เออเออ
อือฮึ
วถิ้มฟ้าวปะนะครับอ่า
รักน้อยๆแต่
เออ
ฮักน้อยๆแต่ฮัก
รักนาน
FC น่ะ
นานๆ
เขาว่าอย่างงี้ เขาบอกว่า เป็นหยังสักกลินนี่เสียงบ่ดีเนี่ย เอา เอามาร้องเพลง เดี๋ยวเสี่ยปุ๊ผมจะมาร้องเพลงให้ฟังเองว่าซั่นวะ
เออ
ๆอืม
เอาบอกให้เพิ่นกระจ่างดูเป็นหยังจั่งเฮ็ดเพลงให้สักกลิน
นะ
เพลงนี้คืออยากเฮ็ดออกมาตามที่อ่าเอาแบบว่าความว่าจั่งใดล่ะฮึอ่าสิว่าจั่งใดดีเนาะ
เอาจั่งซี้สักกลินเนี่ยเขาเป็นทีมงานทีมงานพี่จอนนี่
เอิ้น ครับ
ทีมงานกกแต้ บาดที่นี่เพิ่นนั่นอกหัก เพิ่นอยากร้องเพลงซื่อๆนี่แหละค่ะ เพิ่นเลยมาขอไอ้ปุ๊เฮ็ดเพลงให้ผมแหน่
อืม
เอาเสียงโตได้
อยากระบายออกเป็นเพลงแนวเพลงแบบใน
แม่น
MV จั่งซี้
เอาเว้าซื่อซะไม่ได้หวังอะไรเลยเพลงนี้นะคะเฮ็ดให้ FC เบิ่งแล้วก็เอาใจทีมงานเท่านี้แหละค่ะบ่ได้มีอิหยัง
ครับ
แค่นี้เองความหมาย เราไม่ได้รับนักร้องเพิ่มนะคะบ่บ่ต้องมาร้องให้ฟังบ่ต้องมาเปรียบเทียบใส่เสียงสักกลินนะคะ เดี๋ยวแจ้งข่าวก่อนเนาะ
อืม
มันเป็นแนวของผมครับ บ่ต้องมาเรียน
เออ
บ่ต้องมาอันนี้นะครับ
อัน อันนี้เสี่ยปุ๊แล้วเฮ็ดให้น้องนะคะเออ
ครับผม
เพลง
ไม่ไม่มีอะไร
แต่ว่าถ้าจะเพลงไปว่าไปก็เดี๋ยวแต่
คือ
FC แล้ว
แล้วแต่ FC ครับผม
อืม
ก็มามวนกับพิจารณาเบิ่งเอา
อ่า
แต่ว่าเขาก็เฮ็ดเต็มที่นะคะ
เต็มที่
ครับครับเราก็ทำเต็มที่นะครับ
เต็มที่ อือฮึ
ให้ทำเต็มที่
ค่ะ
เหนื่อยกันทั้งวัน
อืม ค่ะ เอ้า
อ่าอีอันนั้นวันห้องอยู่อ่ะสวัสดีนะครับพี่น้องปองไป
เขาก็ อะค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ